นี่ครับหมึกกับกุ้งผัดดอกทานตะวันนะครับ สุดยอดเมนู ดูสิครับ สวยงามมาก รสชาติหอมหวานอร่อย กินเข้าไปมีสุขภาพดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ผมโกวัฒน์ Food Channel มาเจอท่านอีกแล้วนะครับ ขาดไปวันอาทิตย์หนึ่งวัน เรามาเจอกัน ก็ต้องกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะทำนี่ครับ รู้จักกันไหม ผัดต้นดอกทานตะวันนะครับ ดูครับต้นอ่อน ต้นอ่อนเชียวนะครับ ผัดใส่กุ้งนะครับ ใส่หมึกนะครับ ไม่ใช่ปลานะครับ ต้องบอกไว้ว่าเป็นหมึกเฉยๆนะครับ ก็มีเครื่องปรุงสามอย่างเองนะครับ ซีอิ๊ว น้ำมัน นะครับ กระเทียมลงไป นะครับ เคาะกระทะ นะครับ ถ้ากระเทียมหอมๆแล้วก็เตรียมตัวนะครับ กระเทียมเริ่มกรอบแล้วนะครับ เอากุ้งใส่ลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ผัดกุ้งให้สุกก่อนนะครับ ก็ใส่ปลาหมึกนะครับ หมึกนี้เราลวกไว้แล้วนะครับ ต้องผ่านน้ำร้อนก่อนนะครับ เติมซอสลงไปเลยนะครับ เติมน้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรสน้ำมันหอยนะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหอมฉุยเลยนะครับ เอาพริกใส่ลงไป นะครับ เราจะใส่ ตอนท้ายแล้วครับ นี่ครับ นี่วันนี้ เราทำ ต้นอ่อนทานตะวัน ครับ หอมหวานอร่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปิดแก๊สเลย เอาจานมา นี่นะครับ หมู ไม่ได้ใส่หมูนะครับ ใส่หมึกกับกุ้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วผัดดอกทานตะวันนะครับ ดูครับ สวยสดงดงามขนาดไหน โกวัฒน์ Food Channel ครับผม